นิทานตอนนี้คือว่าตอนก่อนได้พูดมาจบถึงตอนที่จังหวัดอุทัยธาน,นีมีทองคําแต่การพูดแบบนั้นบรรดาจ่าพุทธบริษัทรู้สึกอึดอัดมากไมนกันเพราะบอกสถา,านที่ไม่ได้บอกได้แต่เพียงจังหวัดบอกอำเภอท่านก็บอกยังไม่ควรบอก แต่การที่มีความสำคัญคือว่ายังไม่ถึงวาระที่จะนำทองคำขึ้นมาข้อนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทพึงเข้าใจว่าวาระนี่เป็นเรื่องใหญ่เช่นน้ำมันก็เหมือนกันรู้เรื่องน้ำมันมาตั้งแต่ปีพศ .2518 แต่ว่าเทวดาท่านบอกว่าต้องพศ .2524 ขอร้องท่านเท่าไรก็ตามทีท่านบอกวาระไม่ถึงสำหรับเรื่องทองคำนี้ก็เหมือนกันต้องอาศัยวาระถึงข้าจะถามน่่นว่าเมื่อไรจะถึงวาระนั้นท่านก็ตอบว่าวาระที่ถึงนั่นก็คือว่าคนกำลังใจของคนเป็นสาธารณประโยชน์ท่านตอบกว,ากวาบา้างๆในบรรดา่ทนพทธบริษัตว ถ้ากำลังใจของคนที่มีอำนาจเป็นสาธารณประโยชน์เวลานั้นทองคำในประเทศไทยก็ดีแร่ธาตุที่มีคุณค่าต่างๆก็ดีทุกอย่างจะขึ้นมาอยู่ผิวดินหมดจะจับออกมาจะมานำมาใช้ได้โดยง่ายแต่ว่าหากว่ากำลังใจของคนที่มีอำนาจยังเป็นอัตตประโยชน์ อย่างนี้ก็รู้สึกว่ายังไม่ถึงเวลานั้นก็เป็นการเข้าใจตามนี้ก็แล้วกันสาธารณประโยชน์ตอนตาประโยชน์ปชนแปลว่าอย่างไรอาตมาก,ก็ไม่ทราบช่วยหาคนอื่นแปลให้ทราบด้วยถ้ายังไม่เข้าใจนะถ้าอย่างนั้นก็ขออนุญ,ญาตท่านขอดูทั้งเมืองอุทยัยเจเพราะในเขตของเมืองอุทยัยไม่ใช่เฉพาะอำเภอเมืองนะทุกอำเภอที่มีอยู่ ว่ามีทองคำอยูวจริงๆขี่แห่งท่านก็ตอบมาทันทีว่าทองคําพอที่จะนำมาใช้ได้เป็นประโยชน์ส่วนใหญ่จริงๆสามแห่งแต่และแห่งทองคําทั้งหมดมีน้ำหนักหลายตันแต่ถ้าดีว่านี้ไม่ใช่ทองคําแท่ง ทองคำแท่งก็ดีทองคำูลหภัณฑ์ก็ดีเป็นของมีเย้าของอย่างนี้ไม่ใช่ทองคำธรรมชาติเป็นของมีเย้าของที่เป็นธรรมชาติมาก่อนแล้วมีเย้าของปกครองไม่ได้ไม่เกี่ยวกับคำทองคำที่ว่านี้ทองคำที่พูดเมื่อกี้นี้เป็นทองคำมเมล็ดเน็้เล็กๆเ,เ,เป็นของทองทองคำธรรมชาติสวยงามมากท่านบอกว่ามีสามจุดใหญ่ เอาจุดใหญ่ในจุดย่อยๆแค่คนเอามือไปเขี่ยแล้วก็ได้มาได้วันาสลิงสองสลิงบ้างบันดาเฟืองบ้างบางทีคนโชคดีก็ถึงบาทบ้างอามาร่อนกันอย่างนี้ไม่คิดก็ส่วนน้อยเอาจะเป็นแหล่งใหญ่หญๆจริงๆมีสามแหล่ง <c oughs> แต่ละแหล่งถ้าได้รวบรวมกันทั้งหมดนี้น้ำหนักแหล่งละหลายตัน เสียงทดานบอกมาบอกไม่ควรจะคิดนับไปเป็นตันหลายสิบตันมากแต่เวลานี้ยังลึกอยู่กับผิวดินมากมองไปว่าลึกสักประมาณสิบเมตรเนี่ยมันจะเลยหน่กิโลเมตรกรมความว่าในเมื่อยังไม่ถึงวาระก็ยังไม่ถึงวาระก็แล้วกันอยู่ตรงไหนท่านไม่บอกมาเราก็ไม่บอกไป <c oughs> ก็วรวมความมาจะเที่ยวดินแดนต่างๆแต่ละจังหวัดก็มีทรัพย์ินอะไรบ้างก็ใช้อึดอัดเมื่อพบแล้วก็พูดไม่ได้ถน,นัดที่เวการหนึ่งถ้าพบแล้วถ้าคนอื่นเขาอยากจะไปพบว่างเขาลืมไปว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องนิทานนั่นก็ลําบากเหมือนกันอาจจะโมเมโปเปตันนางวันิทานเป็นเรื่องจริงแต่เบอเออรนิทานไปตรงกับของจริงไปเรื่องความจริงของนิทาน ถ้านิทานไม่ตรงกับความจริงก็เรื่องความจริงของนิทานเหมือนกันนิทานเอาอะไรกับนิทานในเมื่อมองไปดูทองคําเป็นที่ชอบใจก็กลับวัดดีกว่า <c oughs> ในเมื่อเอาอะไรกันไม่ถนัดก็มากลับวัดดีกว่าไหวพระตามปกติสาหรับพี่ชายใหญ่ที่กอยยืนยามพุงพุงง้ยข้นตานอยู่นั่น เมื่อกลับมาแล้วก็คิดว่าเราจะทำอะไรต่อไปเดินรอบๆวัดท่าสูงที่วัดท่าสูงเนทองคำส่วนย่อยเขามีอยู่ที่มีโลนน้ำหนักได้ประมาณตันสองตันเนี่ยเขามีอยู่เพื่อเป็น,เป,นเป็นของมีเย้าของแต่ว่าตั้งแต่ปีพศ2513เขาก็เลื่อนเข้ามาอยู่ใต้ตึกหมดแล้วหลบลงมา ส่วนใหญ่นอกจากนั้นก็ก็ยังมีส่วนหรืออีกสิ่งีของเจ้าของก็บริเวณที่ตึกรับแขกใหม่ลานนั้นทั้งลานเต็มไปได้วยทองคำเออปรากฏว่าเป็นทองคำหลายเจ้าของถามได้ว่าใครเป็นเจ้าของมั่งท่านบอกว่าจุดนี้แถบนี้มีทองคำมากมีเงินไป็ส่วนน้อยทองแท่งทองโลพันมีเพชรลอยบ้างท่านบอกว่าส่วนนี้เป็นของของคุนแผน จะส่วนกึ่งกลางมาตรงนี้หัวมาตรงนี้มากอยู่เป็นของขุนเป็นของพยาการบุรีไดตอนนี้ด้วยยก็มาอีกตอนนี้เป็นของของวันทอง,ของเขาเล่าทองกับวันทองท่านว่ามาอย่างนี้ก็ว่าไปอย่างนั้นไปตามเรื่องตำราของนิทานแค่เอาจริงเอาจังอะไรก็ไม่ได้ รวมความว่าที่ว่ากันไปจริงบริเวณนั้นทั้งบริเวณก็เป็นทองส่วนบุคคลทองเต็มมีเป็นเรือเช่าบ,บ้างเป็นเป,นเ,ปนเป็นตุ่มบ้างแถมในน้ําก็ยังมีอีกแต่ในน้ํำม่อยู่เฉพาะในน้ําอยู่ใต้ดินในน้ําเพราะว่าดินดินในน้ําเวลานั้นมันเป็นแม่ดินบกน้ําไม่ได้ท่วมวต่น้ําเล็กกว่านี้เวลานี้มันน้ามันใหญ่ขึ้นมา ก็ซัดดอยดินที่ทับข้างบนหายไปเหลือแจะดินข้าล่างทับตุ่มอยู่เป็นตุ่มตุมวางเรียงรายกรตุ่มใหญ่เจ็ดเจ็ดเจ็ดตุ่มแถวละเจ็ดตุ่มนี่สามแถวแต่ล้ำกันบ้างอะไรบ้างไม่ไม่เสมอกันก็มาดูรอบๆบริเวณทิ่งความศักดิ์สิทธิ์ของบริเวณที่จะสร้างตึกรับแขกใหม่จะพูดให้ฟัง สมัยที่มาอยู่ใหม่ๆนี่เป็นพศ2513เป็นพศ2512นี่กว่าก็มีคนคนหนึ่งเข้ารถไถมาเจอมก็บอกรถไถของเขาเขาื้อถอดยกันมาก็รู้สึกว่าถ้าไถไปประมาณหนึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงเศษๆความร้อนจะขึ้นสูงและก็ต้องพักประมาณครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมง แล้วก็ไถต่อไปทำงานไม่ได้สะดวกเขาคอยเจิมแก้ก็บอกก็ว่าเจิมเป็นวิธีกรรมจะแก้ความร้อนได้หรือไม่ได้ทำไมทราบเพราะนั่นไม่เกี่ยวเครื่องยนต์แตาา่การเจิมจะมีผลเป็นระการใดก็ไม่ยอมรับเหมือนกันก็มาเจิมมามาเจิมก็เจิมให้ตามวิธีกรรมที่คนชอบ ก็ว่าจะตามเรื่องตามราวไปก็ทำตามนั้นเวลาเจอมก็เชิญท่านจาตุมหาราชเอเจอมเสร็จ <c oughs> ในบริเวณที่ตั้งตึกรับแขกไว้เวลานั้นเป็นต้นมะกอไผ่ก็ไผ่ที่ใช้ลำไม่ได้ก็ไผ่เป็นเล็กๆมากเป็นเรียวๆซะมาก <c oughs> แล้วก็มีต้นมะม่วง ต้นมะม่วงที่อดีตเจ้าวาดหวงแหนนักจะทำอะไรสงสารกูจะจะสร้างโบสถ์ตรงนั้นต่อบอกมาเอาสงสารต้นไม้จะไปตัดต้นไม้สงสารมันก็เห็นใจท่านท่านมีการสงสารจริงแต่ต่อมาไม่ชาติท่ก็ไม่เฝ้าใส่สงสารต้นไม้เอาไว้ที่ตรงนี้จะมีอันตรายก็เลยตัดต้นไม้ขายเจ๊กไปให้เจ๊กเก็บ ตอนนี้มาว่าบ้านเรื่องรถรถไถคันนั้นมาเจิมเสร็จก็ปราวบก็เขาว่าไอ้ที่ตรงนี้นะเป็นที่ขโมยติดของขโมยมันขโมยของในวัดเวลานั้นอาตมาก็ไม่มีอำนาจในการควบกุมเป็นหน้าที่ของจเจ้าอาวาสในเมื่อนขโมยของในวัดนันก็ไปเก็บในป่าขโมยจากของในโบสไปเก็บในป่าตรงนั้นบันดาวฝากระดานทั้งหลายฝาบ้าน ยสวยฟ้ากุฏิมันก็ย้ายไปฝากไว้ตรงนั้นแล้วลงเรือเวลากลางคืนเจ้ามวยพวกนี้มันอาถรรพ์มากว่าเด็กเริงใจเจ้าวาดเลยไม่เพียงใจทายกเจ้าวาดแลทายกต้องยิ้มแย้มแจ่มใสกับมันเหมือนกับคนมีหุ้นส่วนแต่ความจริงไม่ได้มีหุ้นส่วน <c oughs> เห็นว่าก็ไผ่มีไว้เมียนตรายก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ หายลำก็ไม่ได้กินนอก,ก็ไม่ได้ก็เลยบอกเจ้าของรถบอกคุณเจิมแล้วคุณลองใสป่านี่ดูทีถ้าใสา่ให้เตียนได้ฉันจะออกค่าน้ำมันออกค่าแรงงานออกค่าบริการเสร็จแล้วเขาเคยทำวันละชั่วโมงละเท่าไหร่เราก็จะให้ตามนั้นก็ก็บอกว่าผมขอทำถวายครับ ก็เลยบอกว่าคุณมันจะขาดทุนเกินไปเขาบอกก็ไม่เป็นไรเขาขอทำถวายยิ่งกว่าจะเตียนหมดเขาก็ลงมือทำเวลาเขาลงมือทำก็จดทูปบอกท้ามหาราชเพราะว่าท่านตั้งเจ้าหน้าที่เทวดาสูงอ,องค์ใดองค์หนึ่งคุมไม่ความร้อนขึ้นสูง เลียคุมรถคันนี้ไปจนกว่ารถคันนี้จะถูกขายไปหรือว่าพังให้รักษาร,ระดับความร้อนไว้ถ้าไม่สามารถของเทวดาจะพึงทำได้ขอให้ทำด้วยก็เป็นที่น่าสิจั์เขาใสวันทั้งวันคืนทั้งคืนความร้อนไม่ขึ้นตามที่ปรากฏเป็นความร้อนปกติทำจนเตียนเสร็จ <c oughs> เมื่อเตียนเตียนเสร็จเอากมาก็จัด เงินให้เขาเขาเกรงใจเขาเขาทำกี่โมงแล้วก็คิดไว้ก็บอกบุญบรรดาญ,ญาโยนทั้งหลายที่มาจากกรุงเทพเวลานั้นก็อใสยเฉพาะเงินจากกรุงเทพจริงๆตั้งแต่พศ .2511 ถึงพศ .2521 นี่เกิน99.99% 99เป็นเงินจากสายกรุงเทพ <c oughs> สายบ้านนอกจะมีมาให้บ้างก็นิดหน่อยเท่านั้นไม่ยาิโยมจากสายกรุงเทพมาบอกท่านท่านกับพ่อท่านกับบริจาคไว้ต่างกำลังแต่ก็ปรายกฏว่าเงินพอแคชั่วโมงที่เขาทำท่านมอบเงินให้เขาเขาก็แน่เหมือนกันเขารับเต็มร้อยเปอร์เซเมื่อรับเสร็จเขาขอทำบุญกับวัดเต็มร้อยเปอร์เซ็เหมือนกันนี่เขาฉลาดมาก อว่าให้ก็รับเป็นวิธีกรรมของการค้าแต่ถ้าว่าการค้าเนี่ยได้ต้องได้ต้องได้จริงๆได้เต็มร้อยเรถือเป็นเรื่อแล้วเขาก็ถวายทาบุญเต็มร้อเซทั้งหมดอยากไมนเขาก็จากไปเขาก็ไปรับจ้างไถนาก็ปร,รากฏว่ามีรถคู่แข่งกันไถข,ข้างๆกัน เจ้าของคนนั้นซื้อรถมาใหม่รถไถใหม่เอี่ยมรายนี้ก็ซื้อมาใหม่เอี่ยมแต่ก็ใช้แล้วหรือรถซื้อใหม่เอี่ยมแต่รถเ่เขวใช้แล้วไถคู่แข่งขันกันต่ความจริงไถคนที่จะว่าต้องคิดไกันการแย่งพื้นที่เพื่อรับจ้างไถยอาจจะต้องมี ปรากฏว่าคู่แข่งขันรถใหม่รถเสียตลอดเวลาทำไม่ได้ขึ้นวันรถเสียไปวันบางสองวันบ้างรายการนี้ที่ความร้อนเคยขึ้นสูงก็ไม่ยอมขึ้นสูงปกติตลอดเวลาเจก็บอกมารายงานบอกว่า,าเป็นของอัศรจรรย์ที่ผมเจอให้หลวงพ่อเจอเนื่องการเจอในบรรดาทน่พุทธบริษัทก็เป็นพิธีกรรมธรรมดาแต่เ้าว่า อนุภาพอย่างหนึ่งของท้ามหาราชเมื่อถามท่านท้ามหาราชบอกท้ามหราราชบอกว่าผมให้ท่านวาหุนวาหุนเป็นโคกควบคุมค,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 คำวาห,หุนนั้นเป็นเทวดาท้าววาหุนคือเทวดาองค์หนึ่งในเช่นจาตุมหาราชท้าวว่ากันตามเรื่องของหนัองสือส้นทรภู่ ่านวาหนก็คือคุ้งไกลพ่อคุณแผนกรงความว่ามาทำเสร็จก็ทราบข่าวเสร็จก็ปั้นรูปท่านไว้แต่รูปจะปั้นให้เหมือนก็ปั้นไม่ได้ช่างก็ไม่เป็นช่างปบระเสริจที่เริ่มปั้นใหม่ๆก็ไม่ด้หัดเจอะใครก็นึกจะปั้นก็ปั้นก็บอกว่าปั้นตามใจชอบแต่ก็ปั้นรูปหน้าคล้ายพี่โวพี่ชายที่ตาย เ็าแเห็นรูปพี่วงวก็เลยเอากระดูกพี่วงครัาบรรจุไว้ให้ชื่อว่าในวงสังสุวรรณที่รูปนั้นทำความจริงเป็นรูปของขุนไกรตอนนี้ที่ว่ารูปของขุนไกรจริงๆก็เพราะว่ามีครั้งหนึ่งอาตมาไม่อยู่ไปกรุงเทพก็มีคนจะมาขอถ่ายรูปขุนไกร คนที่อยู่ที่วัดนี้พระกะด็ดีไม่มีใครรู้จักคุณไกลเขาก็บอกว่าเวลานี้คุณไกลไปเข้าทรงที่จังหวัดแม่ที่แม่สอดการเข้าทรงท่านมีผลดีมากคู้ดไดก็ตามตรงไปตรงมาจริงจังทุกอย่างแต่ว่าพอช่างจะถ่ายรูปท่านก็บอกมึงจะถ่ายอะไรวะถ่ายรูปเวลานี้มึงก็ถ่ายรูปอีกคนณทรง มันจะติดกูได้ยังไงกระรูปกูนี่เขาปั้นไว้ที่โน่ที่วัดท่าสูงจังหวัดอ,อุทัยธานี <c oughs> ในเขตอำเภอเมืองห่างจากอำเภอเมืองไปประมาณหกกิโลเขาปั้นไว้มันไปนขอถ่ายที่นั่นน่ะเหมือนเปียบเชียวในเมื่อคนนั้นเขาเห็นพระก็เลยบอกว่ารูปอื่นไม่เห็นมีเห็นมีแต่รูปพี่โบเขาเวลานั้นมีรูปปั้นอย่างมีรูปเดียว ไม่มีลกูกไขรเขาก็เลยถ่ายภาพไปยังได้ทราบว่าทันท้าวาหุนนี่ก็คือขุนไกลมีดาของขุนแผนคือพยาการจนบุรีก็ร้มความว่าเรื่องนี้ก็อัศจรรย์เปเรื่องทองทองนะต่อมาก็อีกจุดหนึ่งจะจบหรือไม่จบไม่ทราบ บุคคลที่มีความสำคัญอีกคนหนึ่งก็คือว่าเท้านาคาเท้านาคานี่คนทั้งหลายคิดว่าพญานาคบางคนมาถามว่าหลวงพ่อที่ต้นโพได้มีถ้ำพญา,านาคหรือแต่ความจริงท่านเท้านาคาในท่านอยู่ที่ต้นโพแต่ว่าจะอยู่เป็นกิ่งโพนะเป็นเขตที่ท่านพักอาราขาวัดบริเวณที่นี่ ท้าวนาคาเนี่เป็นทวาชั้นจตุหาราชเขาตั้งสารไว้ให้ข้าตนผูเพราะท่านมีความศักดิ์สิทธิ์ตามสุขขนตามอนุภาพของท่านรู้สึกว่าท่านเป็นผู้มีคุณเป็นทวรดาด้านทิศตะวันตกเป็นลูกศิษย์ของท้าววิรุณปักแดพูดถึงอนุภาพของท้าวนาคาก็มีว่า เมื่อสมัยนาจะมามาอยู่ใหม่ๆกำลังอยู่กระทอบโคนต้นโพเจ้าสิงโตอ่อนคำพี่สาวเอี่ยมอ่อนคำลูกกุยมอาจก็มานอนเป็นเพื่อนอยู่ที่ใต้ถึงกุฏิก็มีฝาตอนตีสองเธอตื่นขึ้นมาเห็นคนคนหนึ่งผอมๆสูงๆเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปเธอก็ถามว่าเป็นใคร มาทมําไมท่านนั้นบอกคัดพอถามว่าเป็นใครท่านตอบว่ากูถ้ามาทําไมเขาบอกกูบนยืนยามเดินยามตรวดป้องกันอันตรายแต่จริงโตัวคิดเห็นว่าเป็นคนในตอนเนตีสองก็ไม่ไว้วางใจจึงงยิบป,ปืนยกปืนไม่ขึน้นปืนพกจับไฟฉายยกไฟฉายไม่ขึน้น ่านก็ลองบอกว่ามึงจะยิงกูเลยมึงยกปืนไม่ขึ้นมึงจะยิงยังไงมันจะฉา,ายดูหน้ากูอย่างงั้นเลยกูให้ยกไปฉายไม่ขึ้นมันจะมันจะฉายได้ยังไงนี่เป็นจุดหนึ่งจุดเ,ดเล็กๆแล้วก็มาในการข้างเหนืงองาตเมาเดินจงกรมที่โคนต้นโพที่ครัวเมื่อก่อนที่สร้างใหม่ๆเป็่ปเพิ่หมาแงน สำหรับทำครัวเล็กๆในน้อยเพราะอยู่น้อยคนเป็นลังพงสังกสีตอนตีสองออกมาเดินจงกรมอาตมาเดินข้างล่างแทนกระบ,บนเดินบนสังกสีเดินไปแทนก็ะเดินตามไปเดินมาถึนก็เดินตามมาถึงปังปังปัง,ป,งปังสังกสีในเมื่อหลายเที่ยวอาตมาหยุดท่านก็หยุดเหมือนกันในที่สุดก็บอกว่าทําไมไม่เดินไปละ เขเสียงต่อบลงมาว่าก็ท่านไม่เดินผมก็ไม่เดินผมอยู่ยามผมตามมราคานี่ท่านไปทางไหนผมก็ไปทางนั้นนี่ก็รวมความว่าทเทวดาชั้นต,ตุมจาตุมาราชองคนี้ก็มีคุณใหญ่ต่อมาเมื่อมาถึงใหม่ๆไม่กี่วันนักวันหนึ่งนอนหลับตั้งแต่ตอนเย็นตั้งแตหกโมงย็น,น,ยนถึงประมาณหนึ่งทุ่มก็เหมือนกับมีคนมากระตุกหนิ้วเท้าที่หัวไม่เท้า ก็ลืมตาขึ้นมาท่านก็บ,บอกว่าท่านให้นักที่จะบทพระไปบอกเจ้าวาดเพราะว่าคืนนี้ขโมยจะเข้าโบทจะลักพระพุทธรูปในบทเราจะมามาอยู่ใหม่ๆอำนาจอะไรของเราก็ไม่มียิ่งบอกให้นักไปบอกเจ้าวาดจเจ้าวาดก็นอนเฉยฟังแล้วได้ยินหรือไม่ได้ยินก็ไม่ทราบจะนอนเฉย ไม่สนใจกับคำบอกเล่าในที่สุดคืนนั้นปรากฏวพระกโมยเข้าโบสเอาพระพุทธรูปหน้าตักประมาณ24นิ้วเป็นพระเก่ามากหลายร้อยปีไปเส้นหนึ่ง,งโงค์ก็ลงความว่าท่านเท้านาคาท่านก็กศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้มีคุณอารรบดายติโยมพุทธบริษัทและวิงไหลสองนาทีรายการนี้เป็น,นการธรรมะ มาพูดกัำวันนี้ก็พูดเป็นเฉพาะเทวดาชั้นจาตุมาราชหรือวันใดจะของทองทั้งหลายจะเป็นคุณแผงก็ดีจะเป็นพยาการจนันทบุรีก็ดีจะเป็นคุ้ไกรก็ตามจะเป็นสร้อยฟ้าเหล่าทองหรือใครก็ไม่รู้ว่าขี่ใครมาล่าทองกับวันทองก็ดีท่านวาขนก็ดีแล้วว่าท่านนาคาก็ตาม ทั้งหมดนี้จริงๆแล้วท่านเคยเป็นคน <c oughs> สำหรับท่านวาหุนก็ดีท่านนาคาก็ดีเป็นคนที่มีความดีมีบุญยังเกิดเป็นเทวดาชั้นจาตุหาราชได้ในเมื่อท่านจะเป็นเทวดาเป็นเพราะอะไรคุณธรรมที่ทำบุคคลนปินเทวดามีสองอย่างที่พระเจ้าทรงตัดคือหิริและอุตตปะ ก่อนที่เราจะตายเรามีหีริเราอุตปะสมนกการในตอนก่นกอนๆมาอาจจะไม่มีอารมณ์ใจอาจจะด้านเรบาปอกุศลทำบาปนั่นทำบาปนี่ทำบาปน่นฆ่าสัตว์บ้างลักทรัพย์บ้างประพฤติในกรมบ้างพูดมเาสาว่าดบ้างเดือดร้อนมีไรบ้างก็เป็นธรรมดาของคนที่เกิดมาในโลก มันเอาแน่นอนไม่ได้แต่ว่าเป็นการบังเอิญจริงๆพอจะตายเกิดมีหิริลโลตปะหิริอายความชั่วโอตปะเกรงผลความชั่วจะเกิดความทุกข์ในเมื่อกำลังใจมีความอายมีความกลัวอย่างนี้ก็มุ่งจับความดีอำนาจแรกก็มุ่งจับพระไตรสน,นาคมคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ นึกถึงพระพุทธรูปหรือพระสองฆ์องค์ใดองค์หนึ่งโดยเฉพาะก็ได้นึกถึงทานการบริจาคที่เราเคยทําก็ได้อย่างนี้จิตกุศลเป็นกุศลทันทีในวเวลานั้นจิตยอมรับนับถือในสิ่งเคารพในถิ่ในสิ่งจิตก็เป็นจิตกบริสุทธิ์ทันทีเพียงเท่านี้ท่ายกาเป็นคนมีหิริโลตปะปตายจากความเป็นคนเมรัยเป็นเทวดามานั้น นี่อรบรรดาท่านพุทธบริษัททุท่านท่านฟังแล้วเลยการนี้ธรรมะเราก็ใช้ธรรมะกันเพียงแค่หนึ่งนาทีนอกจากนั้นเราก็รนิทานสู่กันฟังฟังว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านคงไม่ดังคายเกินไปอรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย <c oughs> มองดูเวลาเลยสามสิบวินาทีที่ตั้งไว้ เราต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนาะมงคลสมบูรณ์ผลผลยงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี